เอาเอา
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหลอืมใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
กับกับ กับอ่า เอามาไม่เลี้ยวเบี้ย ครบเลิกแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
เอาล่ะครับสวัสดีพวกมึงทุกคนด้วยนะครับ กลับมาหาจ่ายเช่นเคยกับช่องจ่าเอี้ยง Channel นะครับเพื่อนๆยังไงก็รบกวนฝากกด subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยเด้อวันนี้เข้าสู่เกมใหม่กันนะครับ ชื่อเกม Bakery Bonanza นะครับ เกมใหม่ของค่าย พี จี เลย รู้สึกว่ามีออกมาสองเกมนะครับ เออ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวอีกเกมนึงค่อยว่ากัน เอาเกมนี้ก่อนนะครับ ก็ เป็นเกมแนวตารางแคบนะครับ มีซื้อไหมมีมีมีให้ซื้อด้วยนะครับ กับทุน สองพัน นะครับเพื่อนๆ เออ สองหนึ่งสองเจ็ด นะครับ เออ จะเล่นแบบไหนวิธีไหนนะครับ ตามดูได้ในคลิปนี้กันเลย ก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับ ก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time ก็เหมือนเดิม กลุ่ม Lucky Time คืออะไรนะครับ หลักๆเลยจะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละเจ็ดรอบนะครับเพื่อนๆ ตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันสามทุ่มเลยนะครับ ก็แจ้งสามค่ายหลักๆ พี จี พี พี แล้วก็ Joker นะครับ แจ้งที่ช่วงเวลาแตกหนักแตกกระจายอะไรก็ว่ากันไปนะครับเพื่อนๆ เออ เพราะแต่เวลา แต่ละช่วงเวลาเราไม่รู้เลยเกมไหนมาไม่มา มีแอดมินแจ้งไว้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆเล่นจะได้แบบมีทิศทางที่มันถูกต้องอ่าแต่มันการแจ้งเกมมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มันอยู่ที่ปัจจัยหลายอย่างด้วย การปรับ bet การเดิน bet ทุนด้วยที่สำคัญอ่าถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะครับ ปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วมานะครับเกมใหม่อีกแล้วตารางแคบมีให้ซื้อ เดี๋ยวก่อนเราจะไปเล่นเดี๋ยวไปอ่านกฎก่อนนะครับเพื่อนๆอ่ะไปอ่านกฎก่อนนิดนึงไอสัตว์กูจะปรับ auto ทำไมเนี่ย เบเกอรี่ scatter วาย ไอ้นี่ขนมเค้ก พี จี สามเหลี่ยมเออก็ว่าไปตามสีนะครับ เออมีสีแดงสีม่วง ก็เปลี่ยนเป็น วาย กรอบทอง scatter สี่อ่ะ อ่านแค่เบื้องต้นพอนะครับ เดี๋ยวก็รู้เอง <laughs> คือ อืม ตารางแคบมีให้ซื้อนี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ อืม เดี๋ยวค่อยว่ากัน ดูดิจ่ายดีไหม แตกดีหรือเปล่า แล้วดูว่า signature เกมนี้คืออะไรนะครับ อุ้ยสองตัว อีกเกมหนึ่งเป็นเกมคล้ายๆมูไอไหมรู้สึก โอ้รุ่นฟรีแล้ว มาแล้ว มาไหม โอ้โหเลย เอ้า ลงเว้ย โอ้โห มาง่ายจังว่า bet ห้า แหม่รู้งี้เริ่มสักสามสิบก็ดี โอ้โห เข้าง่ายจัง นะ รอดูนะครับ free game โอ้ คูณสามเหรอ เอาว่าวไปดอกแรก อ๋อบวกหนึ่งด้วย เออ เพิ่มหมุนให้ เมื่อไรจ่าย เฮ้ย สี่ดอกห้าดอกกันเนี่ย เอ้า คูณสามโอเปลี่ยนเป็นคูณหกเหรอกระโดดทีละสามเลยเหรอ แต่ว่าลายคำนวณดูดิตอนนี้ส้นตีนมากฟรีเกม นั่นตัวคูณทำไมแม่งกระโดดมั่งไม่กระโดดมั่งวะ โอ้โหตอนนี้แปดบาท เอ้ย โอ้โห อย่างเหี้ยไอสัตว์ แปดบาทยี่สิบห้าตังค์สาบานนี่ฟรีเกม โอ้โหใจอย่างเหี้ยเลยเดี๋ยวไปซื้อดีกว่า เดี๋ยวลองซื้อดูนะครับ มาไป เจ็ดร้อยห้าสิบซื้อแพงอยู่ มารอบนี้ซื้อแล้ว โอ้โหบิ๊กกี้ฟรีเกมโคตรเหี้ยเลย ลงทุนเจ็ดร้อยห้าสิบเหลือพันสามนะครับเพื่อนได้เดินทุนต่อ หัวใจ มันเริ่มคูณเก้าแล้วงงกับตัวคูณมาก เดี๋ยวดูก่อนโฟกัสที่ตัวคูณแป๊บนึง รายจ่ายไม่มาอีกแล้ว หัวใจ อ๋อถ้ามีตัวล่างมันจะคูณให้อืมเข้าใจแล้วนะครับตัวล่างสุดเลยแถวล่างจะเพิ่มให้คูณสาม หัวใจมาอีกแล้วเออตัวคูณได้อยู่คูณสิบห้า แต่รายคำนวณนี่ดิ คูณสิบแปด โอ้โหตอนนี้ยังไม่ถึงร้อยเลยไอ้สัตว์กูซื้อนะเฮ้ยว่าวอีกแล้ว โอ้โหเกมเฮียนี่ว่าวอีกเอาเข้าไป ร้อยยี่สิบเก้าตอนนี้ คูณแต่ว่าคูณโดดดีนี่คูณยี่สิบเจ็ด โอ้แต่รายคำนวณไม่มานี่ก็จบนะ หมุนสุดท้าย จะพลิกไหม โอ้เอ้า คูณสามสิบรายคำนวณล่ะโอ้โห เฮียอะไรเนี่ยสองรอบแล้วร้อยเก้าสิบ โอ้ย มาวิบแล้วกูนะครับโดนเบ็ดแม่งแล้ว เบเกอรี่สอง โอ้โหอย่างเฮียเลยฟรีเกม โอ้โหสองตัว เค้กจะหล่นไหมไม่มาอีก แต่ว่ากูชอบตัวคูณมันนะโดดโหดมากเลยนะครับโดดทีละสาม รอบนอกมีคูณสอง อ๋อรอบนอกให้คูณสองเว้ย โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้ยเช้าเช้าแม่งจะเอากูเลยเหรอ แม่งเอ้ยออกสักช็อตก็ไม่มีเลยนะตอนนี้มา ซื้อรอบที่สาม ไอสัตว์ มารอบนี้ขอร้องอย่าเป็นแบบสองรอบที่ผ่านมานะไอสัตว์กูรับไม่ได้เลยนะครับ รายคำนวณแม่งไม่มีเลย ดอกแรกว่าวอีกแล้ว ดอกสองว่าวอีก โอ้โหไอสัตว์ โอ้ยกูมือหงิกมาแล้วเนี่ยว่าวขนาดนี้ อ๋อเบเกอรี่ โอ้โหตอนนี้รายคำนวณไม่มีเลยศูนย์บาท ดูดิว่าวอีกแล้ว แม่งจะเกินไปไหมวะ คูณสามคูณสิบห้า โอ้ถ้ามีสองตัวก็เพิ่มให้ แต่ตอนนี้เฮี้ยมากโอ้โหเค้กขาดอีกแล้วแถวสาม โอ้โหกูชอบตัวคูณมากเลย สี่สิบห้าตอนนี้ เกมเฮี้ยอะไรเนี่ย เอาสองหมุน โอ้ย หมุนสุดท้าย แม่งเอ้ยไม่ทันอยู่ดีอ่ะ อือหือ แม่งเอ้ยเจ๊งไม่เป็นท่าเลยทั้งสามไม้ ไอสัตว์ห้าสิบห้าบาท โอ้โห เกินไปว่ะ ถ้าเขาฟรีไม่แน่อาจจะพลิกมาก็ได้นะครับเพื่อน แต่แม่งตารางแค่แบบนี้สี่ตัวมันยากอ่ะ ขนมปังครัวซอง ไม่มาอีก เม็ดพารา ดอกจิก สามตัวเมื่อกี้ ผมไม่พอแล้ว จะเข้าไหม ฟรีเกมสองแล้ว มาปรับสาม ดูที่บาทสุดท้ายจะออกไหม โอ้โหไอ้เหี้ยเหี้ยยังบาทสุดท้าย ไอ้แม่ย้อย โอ้โหเล่นครั้งแรกก็ล่อกูเลย โอ้โห Bakery Bonanza เกมใหม่ พี จี แต่มันไม่มีการแจ้ง lucky นะเกมนี้ก็เกมใหม่นะครับ ลองมาเลยนะครับกดมาเลยโอ้โหทุน สองพัน ด้วย แม่งเอ้ยแต่กูชอบนะสนิท signature เกมนี้คือตัวคูณนะครับ โดดโหดมาก แต่ว่าลายคำนวณไม่มีก็เท่านั้น ถูกไหมเพื่อนๆ เออ แล้วแม่งจะเทศแทนที่จะจ่ายให้กูหน่อย นะครับ เข้าฟรีครั้งแรกห้าบาท ไอ้สัตว์ ฟรีเกม รอบสองเท่าไหร่วะ ร้อยกว่า กดไปเจ็ดร้อยห้าสิบรอบสามห้าสิบห้าบาท โอ้โหโหลยถ้วยยิบหายเลย โอเคเพื่อนไม่เป็นไรนะครับ มีได้มีสีอยู่แล้วไม่มีใครเล่นได้ตลอดหรอกนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวแก้มือแน่นอนไอสัตว์เกมส้นตีนนี่รอบหน้านะครับ เออ ก็ก่อนจากไปนะครับ ฝากเพื่อนๆกด subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ โอ้ยไอสัตว์